สวัสดีทุกๆคนนะครับผมบุญ Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวเหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ทุกคนได้รับชมนะครับผม นี่ครับผม เหรียญหลวงปู่ชอบฐานสโม รุ่นเมตตา 92 มั่งมีศรีสุข
กลับมาแล้วค่ะคุณน้า หายหมดเกลี้ยงเลย
วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ปี 2536 นี้ทันหลวงปู่นะครับผม ทันหลวงปู่รุ่นเมตตา 92 มั่งมีศรีสุขนะครับ เก็บ สะสมไว้ครับนี่ครับเหรียญหลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับผม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หายากนะครับผมทุกวันนี้เหรียญหายากนะครับ หลวงปู่ท่านเดิน ธุดงค์ไปยันพม่าครับภาคเหนือขึ้นภาคเหนือทะลุพม่านะครับผม ในประวัติหลวงปู่ครับยันทะลุเขตอินเดียนะครับผม ไปประเทศลาวประเทศทางเขมรนะครับ ธุดงค์ไปกับ หลวงปู่แหวนหลวงปู่จือนะครับผม นะครับผมให้ชมเหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เก็บสะสมไว้ครับหายากมากครับผม นี้ทันหลวงปู่นะครับหลวงปู่ยังอยู่ครับ ปี 2536 นะครับผม รุ่นเมตตา 92 ปี 2536 ทันนะครับผม เมตตา 92 มั่งมีศรีสุข ครับผม หลวงปู่ชอบ ฐานสโม ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่รับชม คลิปรีวิวพระเครื่องพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของกับผมนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ